นายโกญจนาถมายการผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่สองเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนาสมาชิกสร้างการมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลกิจการสหกรณ์พร้อมทั้งบรรยายพิเศษหัวข้อบทบาทของสมาชิกในสหกรณ์โดยวันนี้เป็นการอบรมรุ่นที่ห้าซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายเป็นการอบรมสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์จำกัดแขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครจำนวนสามสิบรายนายโกญจนาถมายการผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่สองกล่าวว่าการอบรมครั้งนี้มีเป้าหมายในการพัฒนาความเข้มแข็งของสหกรณ์ให้เป็นที่พึ่งของสมาชิกสหกรณ์เกษตรกรและชุมชนและยกระดับสหกรณ์ให้เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ ส่วนการสร้างความเข้มแข็งหรือความยั่งยืนของสหกรณ์นั้นเกิดจากสมาชิกที่มีความเป็นเจ้าของมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลกิจการสหกรณ์จึงช่วยลดข้อบกพร่องในการดำเนินงานอันจะส่งผลเสียหายต่อสหกรณ์ได้ตามหลักการบริหารจัดการกิจการที่ดี โดยเฉพาะสมาชิกสหกรณ์ต้องมีจิตสำนึกความเป็นเจ้าของสหกรณ์เป็นผู้บริหารและเป็นผู้ใช้บริการ เป็นเอกลักษณ์ของสหกรณ์ที่แตกต่างจากธุรกิจอื่นสหกรณ์ไม่สามารถดำเนินกิจการสู่เป้าหมายได้ถ้าหากขาดการมีส่วนร่วมดูแลกำกับกิจการของสหกรณ์ทุกฝ่ายต้องร่วมกันทำหน้าที่ของตนเองด้วยความเสียสละและเพื่อเป็นการพัฒนาสมาชิกสหกรณ์ให้รู้บทบาทหน้าที่และทำหน้าที่ของตนเองร่วมกับการกำกับดูแลกิจการสหกรณ์เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนร่วมพัฒนาสมาชิกและกิจกรรมกลุ่มสมาชิกให้เข้มแข็งและส่งผลให้สหกรณ์เจริญเติบโตสร้างประโยชน์ต่อสมาชิกและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป นายพลดลเจนนุวัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์และนางธัญภาสกุลศรีจินดาผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ภาคการเกษตรและกลุ่มเกษตรกรสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตรภายใต้แผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีกิจกรรมหลักในการพัฒนากลไกการตลาดเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรโดยจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการวางระบบบริหารจัดการผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัดครั้งที่สอง ณ สวนนายพยุงหนูแย้ม เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร โดยมีผู้แทนสหกรณ์การเกษตรหนองแขมบางขุนเทียนจำกัดที่ได้รับการคัดเลือกจากการประชุมครั้งที่หนึ่ง และได้เชิญผู้ประกอบการที่คาดว่าจะเป็นคู่ค้าจากภาคเอกชน ร่วมกิจกรรมเพื่อแลกเปลี่ยนความต้องการสินค้า ข้อเสนอแนะการพัฒนาสินค้า การเชื่อมโยงตลาดและระบบโลจิสติกส์กับผู้แทนสหกรณ์โดยผู้แทนสหกรณ์ได้นำเสนอศักยภาพและความพร้อมในการผลิต การรวบรวมและแปรรูป การปรับปรุงขนาดและบรรจุภัณฑ์ตามความต้องการของผู้ซื้อ และให้ข้อมูลปัญหาอุปสรรคทั้งกระบวนการ รวมทั้งร่วมกันกำหนดแนวทางเพื่อวางแผนการขับเคลื่อนความร่วมมือในระยะต่อไป